ฟังด่วนล่าสุด เงินดิจิทัล หนึ่งพัน บาท เพื่อไทยแจงแล้วล่าสุดกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็แน่นอนนะคะมาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องคนไทยสำหรับข่าวดีที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลกันทั่วประเทศนะคะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับข่าวสารล่าสุดจากการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนไทยหลังจากห่างหายไปนะคะไม่ได้มีการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนไทยมาสักพักแล้วนะคะตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งนะคะซึ่งก็หมดเขตจบลงไปแล้วสำหรับมาตรการนี้นะคะซึ่งล่าสุดนะคะข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่พร้อมกับข่าวดีที่ทางรัฐบาลจะเร่งช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนไทยสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเพื่อไทยยืนยันว่าจะทำทันทีสำหรับนโยบายนี้นะคะทางพรรคเพื่อไทยนะคะออกมายืนยันเองกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนโยบาย e-wallet กระตุ้นเศรษฐกิจมีวิธีใช้เงินกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ล่าสุดชัดเจนนะคะก็สำหรับนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทภายใต้รูปแบบให้เป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะ Wallet เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอาชีพระดับฐานรากทั่วหน้าให้ทุกคนให้จ่ายในรัศมีที่กำหนดแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็มีคำถามตามมามากมายนะคะใช้จ่ายกับร้านอะไรได้บ้างร้านสะดวกซื้อได้หรือไม่กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ซึ่งก็มีการอัปเดตข่าวสารนะคะสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยอย่างหนักต่อเนื่องมาหลายปีทางพรรคเพื่อไทยก็มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า เมื่อเป็นรัฐบาลจะเดินหน้านะคะ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างเร่งด่วนทำทันทีเพื่อเป็นกระจายการกระจายรายได้สู่ชุมชน บรรเทาปัญหาปากท้องให้แก่พ่อแม่พี่น้องคนไทย และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้งนะคะ ซึ่งสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ หนึ่งหมื่น บาทก็เป็นเงื่อนไขที่พ่อแม่พี่น้องพอทราบกันแล้วนะคะ คนไทยตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โดยผ่านนะคะกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะ เพื่อจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่ได้รับมาสามารถใช้จ่ายในรัศมี สี่ กิโลเมตร แต่ปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคนนะคะ และก็ต้องใช้จ่ายให้หมดภายใน หก เดือนด้วยบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้นะคะ แต่หากไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันได้นะคะ จะสามารถใช้ผ่านเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัวสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้จะถูกส่งตรงถึงกระเป๋าเงินดิจิทัลของประชาชนภายใต้ระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จึงไม่มีช่องว่างให้ใครนะคะฉวยโอกาสหาผลประโยชน์ได้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็เตรียมรอกันเลยนะคะ นี่เป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ที่ทางรัฐบาลเพื่อไทยนะคะ ได้แจ้งพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะ ถ้าได้เป็นรัฐบาลใหม่ก็เตรียมรอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ทันทีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าหากใครมีคำถามหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ